แม่น้อย โพธิ์งามประกาศลั่นกลางวงสัมภาษณ์ว่าพร้อมวางครกวางสาก หากหญิง รฐามีหลานให้อุ้ม หลังลูกสาวบอกให้เลิกขายส้มตำเพราะเป็นห่วงสุขภาพ งานนี้คุณแม่น้อยก็บอกว่าสุขภาพยังแข็งแรงดี ฝากบอกหญิง รฐาว่าให้เลิกห้ามแม่สักที เพราะอยู่บ้านเฉยๆจะเหงา มีทางเดียวที่จะหยุดได้คือมีหลานให้อุ้มเท่านั้น
สุขภาพยังไงบ้างตอนนี้
แข็งแรงแล้วก็ช่วยโหวตกันหน่อยนะว่าอย่าให้มันมาห้ามแม่มากนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะประชาชนหรือแฟนๆต้มตำฉันก็บอกเลยไปบอกลูกด้วย
เออ
ว่าถ้าแม่น้อยหยุดแล้วฉันไม่มีที่กิน
อ๋อ
ใครห้ามแม่แม่พูดชื่อไป
ใครห้าม
อย่าหญิงเลยแหละ แล้วลูกเขยฉันเป็นคนเสริม
เออ
แม่ครับจะทำอะไรแม่ทำตามใจที่แม่ชอบเลย
อ๋ออีกคนหนึ่งยุอีกคนหนึ่งห้าม
แล้วฉันจะไม่รักลูกเขยฉันได้ยังไง แกคิดดูดิ
เนี่ย แล้วทำไมลูกสาวเราทำยังไงกับเราอย่างนั้นล่ะแม่
มันทำอย่างนี้เพื่ออะไรบอกว่า
เออ
หญิงฟังฉันนะฉันไม่ได้ทำให้ฟรีฉันได้ตังค์ด้วยถ้านางจะให้ฉันเลิกตำส้มตำนางต้องมีหลานให้กับฉัน
ไปเลย
แล้วฉันจะวางสากวางโคก
เออนี่ประกาศเลยนะ
ใช่เพราะอยู่กับบ้านน่ะมันจะเหงาขอโทษลูกๆทุกคนนะคะอย่าห้ามพ่ออย่าห้ามแม่
ค่ะ
เออ
ให้แกได้ทำอะไรสมองแกจะได้ปั่น
ขาดไปนานยังว่าต้องมีหลาน
นะ
ต้องมีหลานถึงจะเลิก
ให้ก่อนถึงจะหยุด
ก็เนี่ยเต็มๆเลยวันนี้
เออ
อ๋อครั้งแรกในโลก
ครั้งแรกในโลก
โอ้
แม่แล้วถ้ามีหลานจริง ๆ แล้วแบบว่าเป็นแฟนล่ะแม่ไม่คิดถึงแฟนๆหรอ
แม่เดินหน้าหน่อย
ฮะ
ถ้ามีหลานจริงๆแม่ไม่คิดถึงแฟนๆที่แบบกินร้านส้มตำแม่หรอ
เออแม่ต้องไปเลี้ยงหลานอ่ะ
อาจจะรักหลานมากกว่า
แม่ไม่ต้องทำงานเลยเดี๋ยวหญิงให้เดือนละล้านเอา
มันให้ไม่ต้องล้านมันแสนนึงก็บอกแม่ก็บอกแม่ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เออ
บอกที่ฉันทำนี่อย่างน้อยๆนะมีก็ขอโทษแล้วกัน
อ่า
จริงหนี้สินมันหมดแล้วแต่ดันไปสร้างร้านขึ้นมา
ค่ะ อ๋อ
มันก็มีขาดทุนบ้างโควิดมาบ้างก็หมุนไปมันบอกอะไรของแม่เนี่ย
อ่าอ่า เออ
แล้วถ้าหากว่าฉันถามหน่อยนึงถ้าแม่ฉันทำฉันนั่งเป็นง่อยอยู่กับบ้านแกพอใจไหม มันอยากจะอัดอั้นฉันไม่ได้เจอกับนักข่าวมานานแล้ว แล้วมันก็จะลากฉันไปตรงนั้นไปแต่ก่อนนี่แม่นะหญิงพาไปไหนก็พาไปแกฉันจะไปทำไมฉันได้ตามส้มตำฉันสนุกกว่าไปกับมันน่ะจะตุนกับเขาน่ะไปนั่งภาษาอังกฤษมันคุยกันรู้ฉันรู้เรื่องกับมันไหม
เออ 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 มายักษ์
ว่า
เขาขายของ
ไม่ว่าอะไรลูก
เออ เอ้าไม่เหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ
แม่เหมือนเมื่อกี้เลย
ไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้เลยแม่
ครอบครัวนักแสดงสุดๆ
คือ
ขอบคุณนักแสดง
ลูกดีหมดเลยค่ะ
แม่
ขาดทุนขาด
เมื่อกี้แม่บอกว่าลูกที่ห้าม
แก
แม่พูดคำเมื่อกี้กับพวกหนูสิ
เมื่อกี้
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ